เขาบอกว่า ของเขาเนี่ยมีกรมธรรม์ ให้ทหารนะกรมธรรม์ให้30 ล้านนะ ก็ถือว่า น่าเชื่อถือแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถขออนุญาตได้อย่างถูกต้องจาก 23,000 ราคาอยู่ในตลาดเหลือ 6,000 ผมถามว่ามีบางคนเอาไปโจมตีว่ามีนอกมีในเป็นการล็อกสเปค เอ้าล็อกสเปคจาก 23,000 เหลือ 6,000 น่ะแล้วยังไงอ่ะเอาง่ายถ้าเราจะทุจริตนะ เราบวกไปแบบนั้นเราก็ทำได้แต่เราไม่ทำ นะเมื่อเช้าครับผมเห็น บริษัทเกราะใช่ไหมบริษัทเกราะนะครับเขาออกมาพูด ผมได้ดูคลิปละ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากๆผมเชื่อว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย นะในเวลานั้นคือการให้น้องๆทุกคนชั้นผู้น้อยทุกคนได้กลับบ้าน นะครับ นะได้กลับบ้าน ก็เลย พยายามหาทางที่จะให้ชั้นผู้น้อยเนี่ยได้ของเร็วที่สุดแล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผล นะก็ได้ไปเจอกับร้านเกาะร้านนี้แหละนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ มีการจัดเกราะให้กับหน่วยต่างๆอยู่แล้ว นะเขาทำมาเยอะแล้วแล้วเขาเป็นเจ้าที่ส่งออกด้วยนะครับในส่วนของการทำเกราะเลเวล 4 ที่เป็นระดับแบบมาตรฐานสากลเนี่ยในบ้านเราเนี่ย หาน้อยเจ้าถ้าไม่ผิดพลาดนะน่าจะเป็นเขาเพียงเจ้าเดียวเลยด้วยซ้ำมั้งที่สามารถทำได้ นอกจากนั้นจะต้องเอาของจีนหรือว่าของต่างประเทศเนี่ยเอาเข้ามานะครับซึ่ง ส่วนตัวผมนะ ที่ไปดู option เขาก็ถามว่า เลเวล 4 ของเขาเนี่ย มันมีความพิเศษยังไง อย่างแรกเขาบอกว่ามันสามารถป้องกันนะครับในหน้าแนวเนี่ยนะเวลาเกิดอะไรเนี่ยเขาสามารถรองรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ หน้างานของเดิมจะเป็นเลเวล 3 เป็น 3A บวกบวกอะไรนี่แหละประมาณนี้นะครับแต่อันนี้มันเป็นเลเวล 4 แล้วมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับก็ได้คุยกับเขาว่าการที่เอาจากพี่มันมีอะไรดี เขาบอกว่า ของเขาเนี่ยมีกรมธรรม์ ให้ทหารนะ ให้มีกรมธรรม์ถ้าสมมุติเนี่ยวันนี้เขาการันตีแล้วว่าป้องกันระดับนี้ได้ระดับ แบบ1 2 3 4ได้ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เขาบอกนะมันสามารถเขามีกรมธรรม์ให้30 ล้านนะ ก็ถือว่า น่าเชื่อถือแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถขออนุญาตได้อย่างถูกต้องโดยที่หน่วยกับทางร้านคุยกันได้แล้วทางมูลนิธิเป็นผู้จ่ายตังค์ให้ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีบริการส่งมีอะไรก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ถือว่าเขามีโปรไฟล์นะเขามีมาตรฐานเขามีโรงงานราคามันอยู่ที่ 699.99 US เป็นเท่าไหร่ครับ 699.99 US นี่เท่าไหร่ <coughs> ทุกคนพิมพ์บอกผมหน่อย 699.99 US นี่เท่าไหร่ เนี่ยอันนี้ของต่างประเทศเลยเนี่ยเลเวล4ด้วย แผ่นละ 23,000 นะสปาร์ตันอันนี้คือของนอก นี่นะอันนี้นะผมให้ดูแวบๆนึงโอเค จาก 23,000 ราคาอยู่ในตลาดเหลือ 6,000 ต่างกันไหม ต่างกันไหม 6,000 ผมถามว่ามีบางคนเอาไปโจมตีว่ามีนอกมีในเป็นการล็อกสเปค เอ้า ล็อกสเปคจาก 23,000 เหลือ 6,000 น่ะ แล้วยังไงอ่ะผม <laughs> ก็เทียบกับคนอื่นแล้วคนอื่นมา 23,000 22,000 ล็อกสเปคเหลือ 6,000 ผมถามทุกคนอย่างนี้ดีไหม ก็มันมีเจ้าเดียวที่ผลิตได้ทำถูกต้องได้แล้วก็รวดเร็วได้อะ เวลานั้นอะ เราก็หาเจ้าที่มันเหมาะสมกับการทำงานแถมเขาลดให้นะเนี่ยเขาลดให้เยอะมากเขาทำลดให้มากๆเลยครับ หาราคาอย่างนี้ไม่รู้หาได้ที่ไหนแล้วเขา ลดเยอะมาก นะ ทำบุญน่ะอันนั้นน่ะนะเนี่ยราคาแบบเขาลดให้เป็นทุนแล้วมั้ง คำถามออกมามีแต่คนบอกว่า ทำอันนั้นไม่ถูกทำอันนี้ไม่ถูกบอกความจริงก็เนี่ยพูดความจริงพอความจริงไม่ตรงใจก็เบี่ยงไปอย่างอื่นอีกยกตัวอย่างเช่น หนังสือ ขอความสนับสนุนหนังสือขอความสนับสนุน เมื่อวานผมเข้าประชุมก็โชว์หนังสือ พอเราโชว์หนังสือไปปุ๊บ ก็บอกว่ามันเป็นหนังสือขอบคุณอีกโอเค พอผมเปิดหนังสือขอบคุณเสร็จปุ๊บพอผมเปิดหนังสือขอการสนับสนุนเสร็จปุ๊บก็ไปบอกว่าเป็นหนังสือของตชด.อีกไม่ใช่ของทหารอีกผมบอกเฮ้ย ที่เปิดไปมันของทหาร มันไปเรื่อยอ่ะ มันไปเรื่อยคนช่วยคนพูดเนี่ย กับคนพูดเนี่ยมัน คนละฟีลลิ่งนะใช่ป่ะคนช่วยตอนนั้นเขาก็ช่วยแหละไม่มีใครเขาไปบวกหรอกเวลานั้นน่ะเขาช่วยหมดจะไปบวกถ้าไปบวกเนี่ยนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยแค่ ชุดเกราะราคามาตรฐานอยู่ที่ 22,000 23,000 ผมได้มาแผ่นละ 6,000 เนี่ยทางมูลที่เนี่ยจ่ายตังค์ไปแค่ 6,000 เองต่อแผ่นน่ะ ถ้าถามว่าเราจะบวกไปให้เท่านั้นน่ะเราจะเอาง่ายถ้าเราจะทุจริตนะ เราบวกไปแบบนั้นเราก็ทำได้แต่เราไม่ทำ เวลานั้นนะแล้วยิ่งของอ่ะหายากด้วย นะของรีบใช้ด้วยบวกได้มากกว่านั้นอีกถ้าเราจะทำนะแต่เราไม่ทำเอาตรงๆนะมันมีประเทศไหนที่เขาเอาเวลาเชิญคนไปอ่ะ นะไปกรรมาธิการหรือไปชี้แจงส่ง inbox มาอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่รู้หรอกเพราะไม่ได้นั่งดู inbox เองมีทีมงานดู นะครับแล้วส่งมาแล้วก็ประเทศไหนเขาทำล่ะพอส่ง inbox มา cap แล้วก็เอาไปลงตามข่าวต่างๆหรือไป ลงอย่างเงี้ยผมถามว่ามีประเทศไหนเขาทำไหม ผมยังเห็นว่าปกติเขาก็ส่งเอกสารผมเคยไปกรรมาธิการเรื่องน้องเอฐานยิงนะ ก็ส่งเอกสารมาผมก็ไป แต่ไม่ใช่แบบว่า inbox มากระทันหันผมก็ทำให้เท่าที่ทำได้นั่นแหละ นะครับ เมื่อวานก็มีคนเห็นบางคนบอกไม่ไปชี้แจงผมก็เข้าไปในวิดีโอคอลไงครับ เสร็จแล้วก็ต้องกลับมาทำมาหากิน ใช่ป่ะผมไม่ได้มีเงินเดือน จากภาษีพี่น้องประชาชนมาให้ผมนี่ ผมประชุมก็ไม่ได้ตังค์นะแต่ผมต้องมานั่งไลฟ์ใช่ป่ะรอ เนี่ยรอ FC รออะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยสิ่งที่ออกมาพูดกัน มีแต่ข่าวแบบ ไปเรื่อยอ่ะ